ตำแหน่งป่าเป็นตำแหน่งที่ได้รับความสนใจมากที่สุด และมีความรับผิดชอบที่หนักที่สุดในแต่ละแมตช์งานของพวกเขาคือการมุ่งเน้นไปที่การฟาร์ม และเก็บ Objective ใหญ่ เช่น Dark Slayer หรือ Abyssal Dragon ตลอดจนกดดันเลนอื่นๆ เพื่อให้ทีมได้เปรียบ มีผู้เล่นยอดเยี่ยมในตำแหน่งป่ามากมาย ดังนั้นใน Player to Watch ในตอนนี้ เราจะมาแนะนำ 6 ผู้เล่นในตำแหน่ง Jungle กัน ชื่อแรกที่เราจะพูดถึงก็คือไลเบิงจากไซงอนแฟนทอม ตั้งแต่เริ่มการแข่งขันระดับอาชีพ ไลเบิงได้สร้างกระแสแบบถล่มทลายใน Arena of Glory ด้วยความคิดและกลยุทธ์ที่เฉียบแหลม และทักษะส่วนตัวที่เหนือชั้น มีหลายครั้งที่ไซงอนแฟนทอมสร้างกลยุทธ์ให้กับ jungle คนนี้ โดยเน้นให้ไลเบิงฟาร์มให้เยอะที่สุดเพื่อที่เขาจะได้แบกทีมได้ อย่างไรก็ตาม หลังการปรากฏตัวของฟิชและเย่เว่ยสไตล์การเล่นของไลเบิงก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด โดยเล่นแบบมีส่วนร่วมมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเลือกฮีโร่ที่แข็งแกร่งมากใน meta ปัจจุบัน ไลเบิงยังรู้วิธีเปล่งประกายในช่วงเวลาสำคัญของแมตช์ด้วยความสามารถในการเล่นที่คาดไม่ถึง และยังเป็นผู้บุกเบิกการนำวงขะกลับสู่การแข่งขันระดับอาชีพ และกลายเป็นฝันร้ายสำหรับคู่ต่อสู้ทุกคน ใน AOG Spring 2022 ครั้งล่าสุด ไลเบิงยังคงแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยม โดยครองสถิติที่หลากหลายทั้ง score kill หรือ KDA แม้จะมี MVP Point เฉลี่ย 10.21 ซึ่งรั้งอันดับหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ ในเวลาเพียง 2 ปีไลเบิงได้พาทีมเข้าสู่การแข่งนานาชาติได้ถึง 3 ครั้ง และเป้าหมายต่อไปคือการเป็นแชมป์นานาชาติครั้งแรกให้ได้ ในช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นการปรากฏตัวของดาวรุ่งที่โดดเด่นหลายคน และหนึ่งในนั้นคือ NK อัจฉริยะวัย 16 ปี ที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด หลังเข้าร่วมกับ One Team Esport ได้เพียง 2 ฤดูกาล ซึ่งเขามีส่วนสำคัญต่อชัยชนะของทีมในการแข่งขัน GCS Spring 2022 และได้รับตำแหน่ง FMVP อีกด้วย ด้วย score kill 174 kill และ MVP Point 9.11 ทำให้ NK เป็นผู้เล่น jungle ที่มีสถิติน่าประทับใจที่สุดใน GCS ฤดูกาลที่แล้ว จุดแข็งในการเล่นของ NK คือความดุดันและความกระหายเลือดของเขา ด้วยความสามารถในการเล่นฮีโร่ที่สร้างความเสียหายรุนแรง อย่างคริกแนกนาครอสหรืออิลันดอร์ได้เป็นอย่างดี NK มันจะมีจังหวะในการจับและลอบสังหารศัตรูเมื่อมีโอกาส และยังออกจาก fight ได้ด้วย ใน AIC 2022 ถือเป็นโอกาสให้ผู้เล่นอายุน้อยอย่าง NK พิสูจน์ความสามารถในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่งในระดับโลก ผู้เล่นคนที่ 3 ในรายการนี้คือหมูพีจาก KFC Talon แน่นอนว่าสำหรับแฟนๆ ส่วนใหญ่ ความประทับใจแรกเมื่อนึกถึงหมูพี คือช็อตตุ๋ยบ้านในเกมที่ 7 ของ AWC 2021 รอบชิงชนะเลิศ ที่เจอกับ Most Outstanding Player เพื่อคว้าถ้วยแชมป์โลกใบแรกของไทยกลับบ้าน และเมื่อเร็วๆนี้ เขาและเพื่อนร่วมทีมก็สามารถคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 31 ได้สำเร็จ แม้ว่าใน RPL 2022 Summer จะจบได้อันดับที่ 2 แต่หมูพียังคงพิสูจน์ให้เห็นคุณสมบัติผู้เล่นป่าที่โดดเด่น สังเกตได้จากจำนวนการ kill ทักษะที่ยอดเยี่ยมและการเคลื่อนที่ที่ช่วยให้เขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระในสนาม ถึงแม้จะไม่มีเพื่อนร่วมทีมคอยช่วยตลอดก็ตาม โดยหมูพีมักจะให้ความสำคัญกับการเล่นฮีโร่แยกดันได้ดี เช่นเออร์รอลอาโออีหรืออีลันดอร์แม้จะอายุเพียง 19 ปี แต่หมูพีประสบความสำเร็จมากมายทั้งในและนอกภูมิภาค ซึ่งเป็นสิ่งที่เหล่านักแข่งอาชีพต้องการ และถ้าเขาสามารถคว้าแชมป์ AIC 2022 ได้ หมูพีจะกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นป่าที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์เหมือนกับเนลหรือ ADC อย่างแน่นอน หากถามถึงคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดของไลเบิงใน Arena of Glory ชื่อนั้นคือกวางไห่จาก V Gaming เขาปิดฉากปี 2021 ได้อย่างน่าจดจำด้วยการเดินทางเข้าสู่รอบชิง AIC ซึ่งเป็นครั้งที่ 2 ที่เข้าร่วมการแข่งระดับนานาชาติ และกวางไห่เป็นดาวรุ่งที่โดดเด่นที่สุดในทีมอินทรีดำ หลังจากความสำเร็จครั้งนั้น กวางไห่และเพื่อนร่วมทีมก็กลับมาที่การแข่งขันในภูมิภาค โดยมีเป้าหมายในการคว้าแชมป์ การพบกับไซงอนแฟนทอม พวกเขาได้สร้างการแข่งขันอันสุดตื่นเต้น อย่างไรก็ตาม ฝันร้ายยังคงตามติด V Gaming เมื่อพวกเขาพ่ายแพ้ให้ไซงอนแฟนทอมถึง 2 ครั้ง ทั้งในการคัดเลือกการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 31 และการแข่งขัน AOG Spring 2022 แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการเล่นของกวางไห่นั้นไม่ดี สถิติของเขาอยู่ในผู้เล่นป่า3อันดับแรกของการแข่งขันเสมอ จุดแข็งที่ใหญ่ที่สุดของกวางไห่คือความสามารถในการโต้กลับอย่างดี มีหลายครั้งที่ชายผู้นี้ปรากฏตัวขึ้น และ Last Abyssal Dragon หรือ Dark Slayer เพื่อสร้างความประหลาดใจให้กับฝ่ายตรงข้าม นี่จึงเป็นเหตุผลที่กวางไห่ให้ความสำคัญกับฮีโร่ป่า ที่มีทั้ง damage และความถึกอย่างเวเรสหรือลิโป การเข้ารอบชิง 4 ครั้ง ยังเป็น 4 ครั้งที่กวางไห่ต้องพ่ายแพ้ แต่ความเจ็บปวดทั้งหมดจะหายไป หากใน AIC 2022 ที่กำลังจะมาถึง V Gaming สามารถคว้าแชมป์ได้ ผู้เล่นป่าพรสวรรค์จาก RPL อีกคนที่จะกล่าวถึงคืออัลมอนพีจากเบคอนไทม์หลังสร้างความประทับใจอย่างมากในช่วงที่อยู่บาเลนเซีย CF Esport ตั้งแต่เริ่มต้นการเป็นนักกีฬาอาชีพ ในฤดูกาลนี้อัลมอนพีได้เข้ามาอยู่กับทีมเบคอนไทม์และเหมาะสมที่จะมานั่งตำแหน่งป่าแทนเกสเซอร์ที่จากทีมไป ในการตอบแทนความคาดหวังอัลมอนพีใช้เวลาไม่นานในการประสานร่วมกันกับทีม และพิสูจน์ความสามารถของเขาในทันที เขาอยู่ในรายชื่อผู้เล่นที่ดีที่สุดใน RPL 2022 Summer ด้วยรูปแบบการเล่นที่ช้าแต่เน้นปลอดภัยอัลมอนพีจะโฟกัสไปที่การฟาร์มและสะสมเงินในช่วงต้นเกมรอโอกาสที่จะเฉิดฉายในช่วงกลางเกมและ late game นี่จึงเป็นเหตุผลที่เขาชอบเลือกฮีโร่ที่สามารถฟาร์มได้อย่างรวดเร็วอย่างนาครอส อิรันดอร์หรือคีรา การกลับมาสู่เวทีนานาชาติอัลมอนพีกำลังจะได้โอกาสในการพัฒนาฝีมือตัวเอง หรือแม้กระทั่งความฝันในการคว้าแชมป์แรกให้กับเบคอนไทม์ผู้เล่นป่าคนสุดท้ายคือ Axiority หลังห่างหายไปนาน Deva United Esport ได้กลับมาสู่การแข่งขัน Arena of Valor ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกครั้ง โดยเอาชนะ Archangel ได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบชิงของ ASL Spring 2022 ด้วยสกอร์ 4-1 เกม และ Axiority ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จนั้น Axiority มีสถิติที่เหนือกว่าเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ด้วยรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย ซึ่งเต็มไปด้วยลูกเล่นมากมาย ฮีโร่ที่เขาชอบใช้คือฮีโร่นักฆ่าที่คล่องตัว อย่างนาครอส คีราหรือคลิกแนกเดวายูไนเต็ดอีสปอร์ตเคยสร้างเหตุการณ์ช็อกโลกด้วยการเอาชนะทีมแฟลชใน AWC 2021 และไม่น่าแปลกใจเลย หาก Axiority และเพื่อนร่วมทีมจะกลายเป็นม้ามืดในการแข่งครั้งนี้ การแข่งขัน AIC 2022 ที่กำลังจะมาถึง เป็นการรวมตำนานผู้เล่น jungle ระดับโลก พวกเขาล้วนเป็นความหวังของทีม ใครคือผู้เล่นป่าที่เก่งที่สุดของคุณ คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วพบกันใน AIC 2022 วันที่ 16 มิถุนายน ถึง 10 กรกฎาคมนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย